สวัสดีพี่น้องชาวแฟนเพจวังน้ำเขียว วันนี้ก็ทางสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดโดยผมมีโอกาสได้รับเกียรติจากทางศูนย์การเรียนรู้มา ให้คำแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของอัคคีภัยในครัวเรือนในสถานประกอบการหรือในสถานศึกษานะครับ เพราะว่าโครงการนี้เป็นหนึ่งในการที่ทางคณะครูอาจารย์ก็ได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยให้กับลูกหลานของเรารวมถึงตัวเรานะครับ ในการที่จะป้องกันระงับอัคคีภัยที่เกิดขึ้นด้วยตัวเราเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สาธารณภัยที่เกิดขึ้น นะครับ ความปลอดภัย มันจะต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองก่อนนะครับ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดที่ตัวเราก่อนก่อนที่จะมีคนอื่นไปช่วย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะ เป็นเกิดจากดินน้ำลมไฟก็ดีอะไรก็ดีนะครับ เราจะต้องมีองค์ความรู้ในการที่จะเข้าระงับยับยั้งเป็นอันดับแรกเป็นเบื้องต้น นะครับ อย่าไปรอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือหน่วยงานอื่น เพราะกว่าเขาจะมาไม่ทันการแล้วเราเป็นผู้ที่ประสบเหตุประสบภัย เราจะต้องมีองค์ความรู้ในการที่จะเข้าเผชิญเหตุ เข้าช่วยระงับยับยั้งเหตุที่เกิดขึ้น จากสถานการณ์เล็กๆนะครับ จะได้ไม่ลุกลามเป็นสถานการณ์ที่บานปลาย และเมื่อเรามีความรู้มีความสามารถในการที่จะ ใช้อุปกรณ์ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภัยต่างๆที่เกิดขึ้น ตัวเรามีความปลอดภัยมีความรู้แล้ว เราก็เอาความรู้ในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ไปช่วยเหลือคนในครอบครัวของเรา บุคคลรอบข้างของเรารวมไปถึงบุคคลอื่น ๆ ที่ได้รับ ปัญหาหรือการประสบของสาธารณภัยนั้น เพื่อให้เขาได้ เป็นผู้ที่ไม่เป็นผู้ประสบสาธารณภัยนะครับ เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสาธารณภัยไม่มีคำว่าปานีนะครับ มีแต่คำว่าความสูญเสีย เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุด ก็อยู่ที่ตัวเราแหละนะครับ ตัวเราเป็นผู้ ที่จะต้องเข้าระงับยับยั้งและ ช่วยเหลือบุคคลอื่นนะครับ รู้ให้เท่าทัน แก้ไขให้ได้ทันท่วงทีชีวีปลอดภัยขอบคุณครับ
วันนี้จัดโครงการกระตุ้นจิตสำนึกความปลอดภัยในสถานศึกษาให้กับ นักศึกษาสกลระดับอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ก็วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้นักศึกษานี่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับบ้านเรานี่ก็มีเหตุการณ์ทั้งแผ่นดินไหวนะครับ ทั้งไฟไหม้ทั้งอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ หรือที่ออกข่าวบ่อยๆก็คือรถทัวร์นะครับ เวลาลงเขาไปแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราให้นักศึกษานี่ได้มาเรียนรู้นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อเผชิญเหตุจะต้องทำอย่างไรนะครับ และมีวิธีการช่วยเหลือบุคคลเบื้องต้น ได้อย่างไรเมื่อไปประสบเหตุนั้นนะครับ รวมถึงคุณครูนะครับที่เข้าร่วมรับการอบรมในครั้งนี้ครับ ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำ CPR นะครับ หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือบุคคลอื่น เมื่อเราไปพบเจอ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยคือเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวเยอะนะครับ แล้วก็เป็นทางผ่านนะครับ เป็นถนนสายหลัก 304 เพราะฉะนั้น ไม่อยากให้เกิดนะครับอุบัติเหตุแต่มันเมื่อเกิดแล้วนี่เราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่เราจะ ประสบอุบัติเหตุนะครับ เพื่อลดการสูญเสียในอนาคตต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ของทางสกรระดับอำเภอวังน้ำเขียวเราได้จัดขึ้นให้กับนักศึกษาเรานะคะ ก็ไปฝึกทักษะเนาะทักษะชีวิตที่อยู่ในชีวิตประจำวันที่อาจจะเกิดเหตุ หรือว่าภัยที่มันจะซึ่งหน้าที่เด็กสามารถได้เรียนรู้ แล้วก็รับทราบว่าอาจจะต้องตั้งสติหรือปฏิบัติตนอย่างไร ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างสมมุติไฟไหม้เนาะอย่างในครัวเรือนเอาง่ายๆนะเงี้ยถังแก๊สอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ตื่นตระหนกหรือยังไม่รู้วิธีการดับเพลิงอย่างไรเบื้องต้นนะคะ เพื่อแบบปลอดภัยทางวิทยากรท่านก็ให้คำแนะนำแล้วก็สาธิตแล้วก็ให้เด็กได้ฝึก จนไปถึงกระบวนการช่วย ชีวิตหรือการ ดูแลผู้ป่วย เบื้องหน้า อาจเกิดเหตุผู้ป่วยจมน้ำก็ดี หรือหมดสติก็ดีก็ฝึกทักษะในเรื่องของการ ปั๊มเนาะการทำ CPR อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รู้ว่าจะต้องวางมืออย่างไร การประเมิน ของ ผู้ป่วยเบื้องหน้า ก็มีอยู่3ปอด้วยกันใช่ไหมคะมีประเมินประกาศแล้วก็ปั๊ม เพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้รู้จักการประเมินผู้ป่วยเบื้องหน้าของเราว่า จะต้องทำขั้นตอนอย่างไรนะคะ ก็ได้รับความรู้มากมายเลยค่ะ
ก็ในการจัดโครงการวันนี้นะครับส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับ ก็จะเป็นนักศึกษาสกรระดับอำเภอวังน้ำเขียวตั้ง5ตำบลนะครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ โดยได้พี่จากวิทยากรนะครับความมั่นคงคปภนะครับ มาให้ความรู้นะครับในด้านต่างๆนะครับ โดยลงมือปฏิบัติจริง โดยนักศึกษาตื่นเต้นขณะคุณครูยังตื่นเต้นเลยนะครับ และลงมือปฏิบัติจริงทันต่อเหตุการณ์นะครับ ในการลงมือปฏิบัตินะครับ ที่จะรักษาความปลอดภัยด้านต่างๆ ในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองของชุมชนสังคมในหมู่บ้านนะครับ เพื่อจะนำลงไปสู่ปฏิบัติ วันนี้คุณครูก็ยินดีนะครับ ที่ได้เล็งเห็น ในความปลอดภัยของนักศึกษาและของตัวบุคคลสถานศึกษาด้วย วันนี้จึงการกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เป็นการประสบสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ นักศึกษาตื่นเต้น และได้ลงมือปฏิบัติจริง ในการนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยงานนะครับ ที่มาให้ความรู้แก่นักศึกษากศนและบุคลากรคุณครูก็จะนำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และครั้งต่อๆไปเราคงจะได้ร่วมมือกับนักศึกษาหรือว่าทุกภาคส่วนนะครับ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ที่ให้ความร่วมมือคราวนี้ก็สกรอำเภอระดับอำเภอน้ำเขียวและคุณครูทุกท่านก็ขอขอบคุณครับผม